สวัสดีครับ ผมเด็กขี้อวดนะฮะวันนี้ เราจะทำการรีวิวการ์ด อีกเช่นเคยนะเพราะว่าเอาตัวของของเล่นเนี่ยก็ ไม่มีตังค์ซื้อแล้วเพราะฉะนั้นช่างมันเรามารีวิวการ์ดกันดีกว่าการ์ด ของการ์ด buddyfight ชุดs-sp03-2 เป็นกล่องของ ชินกันทัวดากอนรีบีนะฮะเป็นกล่องของรีบีซึ่งอันนี้ก็แกะกล่องมาดูแล้วนะฮะ อ่ะดูดีกว่าว่าข้างในมันมีอะไร ใครสำหรับคนที่ อยากรู้ว่ามันให้อะไรมาบ้าง หรือแค่ พามาเฉยๆก็เอาให้ดูแล้วกันนะฮะ ก็หน้ากล่องก็เป็นชินกันทัวดากอนรีบี มีอาร์เมอร์เซเวรัสรีบีก็ทั้งกล่องนี้จะเป็นของรีบีหมดเลย แล้วก็หลังกล่องเนี่ย จะเป็นตัวของเสริมที่รีมาให้ ของตัวLegend World สาย เรวาทินนะ นี่ดาโกเลม มิเซเลีย นี่ดาบราชอันนี้เรวาทินรีบี มี อาซีทาการีบีด้วย แล้วก็มีเดมิออสซอสรีบี อาบิเกลรีบีอาโทรารีบีมีเกียร์ก็อตเซเว่นด้วยนะฮะ ที่รีบัดดี้มาให้ มีเป็นแกนกาเดส เป็นของสายแปดเขา มี เฮลเก เฮลเกไอ สาย ผู้สำเร็จโทษอ่ะไอ้บัดดี้ เนี่ยไอตัวนี้แหละ ชื่อมันชื่ออะไรว่าในนิรยมานแห่งความระเสียงเฮลเกเพารีบีนะ มีเดกะทารุกิ รีบี มีเบดวิงฟินิกรีบี เจ้ากับดักระยะไกล โรนรีโมทรีบีก็จะเป็น สายเดนเวอร์สายกับดักที่ ก็ตั้งแต่ภาคแรกใช่ไหมจำไม่ได้เหมือนกัน เออใช่ฮะทุกคน ก็คือตัวของ buddyfight เนี่ย ก็จะมีเป็นอนิเมะแบบ ภาคของภาค New Dice ที่ประเทศเราเนี่ยทำมาใหม่เนาะ ก็ผมลองดูมาแล้วก็สนุกดีไม่ก็เหมือนว่าจะอาจจะ พากย์เสียงใหม่มั้งไม่มั่นใจ ก็นะอย่าลืมลองไปดูกันบ้าง ลองไปดูกันได้ฮะ เออ นั่นแหละ ก็ไม่ได้ขายของอะไรแต่ก็น่าสนใจเนาะ อ่ะ ต่อไปก็เป็นซิล ไอเบดจ็อกเกอร์ ไอดูแรนดอลรีบี อัสเทดิออสน่าจะโผล่ครั้งล่าสุดก็ภาค ฮันเลดไม่ก็ภาค 1เลยมั้งไม่รู้เหมือนกัน อันนี้เจ็ดเขาเขาดอนรีบี เอเดกัน ไอตัวนี้แหละที่ มันชื่อว่าอะไรนะอ่านชื่อ เดทาลิก้าเดทาลิก้า เป็นมังกร ที่โดนแบนไป เพราะว่าเมื่อออกสนาม ถมการ์ดหนึ่งใบบนสุด ไม่ออกจากไม่ถูกทำลายก็ขี้โกงตอนการ์ดธรรมดา อันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับ ก็ลองไปหาอ่านดูกันแล้วกัน เราเอามาให้ดูว่ามันมีอะไรบ้างเผื่อคนเขาสนใจ ก็มีเดเกตดากอนรีบี เดรูนกาโว กันโวน จตุราชายมาสิ้นโลกคนที่หนึ่ง การาโทส อันนี้ มังจอมังจอมังกรมารแห่งจุดจบอาซีทาการีบี อันนี้เป็นอาซีทาการ่างเอาไปเล่นกับสวายกับ ใช่ดากอนสวายกับดากอนได อันนี้สายหกเขา แต่ผมเรียก มันชื่ออะไรแวเรียนอัปเปอร์คอน หกเขา นี้ เทวรุสละสวรรค์นิรันดร์เอเทล ต่อไปก็เป็นของเวทมนต์ละ พัสเซิลแห่งมิตรภาพ Disaster Palace Light of Destiny Future Palette Hope to Life Legendary Kick Off หัวใจ2ดวงอันนี้ก็จะเป็นให้มาทั้ง2กล่องเลยนะที่เป็นขีด1และขีด2นะหัวใจ2ดวงโคตรอันนี้ก็จะเป็นรีตัวของ เลวาทินมาละก็จะมีเป็น เลวาทินร่างแรกตำนานแห่งปราดดาบ คำชี้แนะของเมอร์ลิน ปอกของดาบราชันซูเทอร์คอส การฉุกคิดของแม่ทัพผู้ชาญฉลาด ดาบราชันจำลองไดสเลฟเลปิก้า คลังสมบัติแห่ง มิเนียห้องแห่งดาบราชัน อินฟอริเบิร์ดเบลดวอล ดาบราชันมารศักดิ์สิทธิ์เอ็กคาลิเบอร์เรปิก้า ดาบราชันจำลองดาบเหล็กไร้นามเรปิก้า ดาบเหล็กไร้นามโอ้สุดยอดเลยชื่อ ก็มีเป็นแด่ผู้ที่ถูกเลือก การเล่นแร่แปรธาตุของทรีเมจิตุส ไม่รู้เหมือนกันอ่านชื่อไม่เคยออก ดาบราชันจำลอง ซูฟิคาเรพิก้าแล้วก็เป็นไม้ตาย ถ้าต้องห้าม Savage Form ดาบอสูรที่ถูกกัดกินเลวาทินซาเวจ แล้วก็มีจตุราชาแห่งวายซิโลคนที่2โวเรมอสด้วย ก็เป็นรีสายพวกนั้นแล้วก็หลังกล้องก็จะให้มาเป็นขอบทอง2ใบนะฮะ ซึ่งก็ค่อนข้างเกลือเลยเพราะได้เป็น อาซีทาการีบี ซึ่งผมไม่เล่นกับเดมิออสรีบีซึ่งผมก็ไม่เล่นเช่นกัน โอเคมาเก็บของก่อน เอาฟอยล์ออกเอาแยกจากกันก่อน เผื่อได้เล่นไง แล้วก็เอาพวก เข้าพวกนี้ออก ส่วนนี้ก็เดี๋ยว ให้เป็นส่วนๆไป นะ คือกล่องก็เหมือนกันนะ ก็แกะมาแล้ว แต่ก็จะให้ผู้ชมดูว่าผมได้อะไรมาบ้างนะฮะ ก็เหมือนเดิมทุกอย่าง แล้วก็มีไปโฆษณา นี่ฮะทุกคน ผมได้อาบิเกลกับ เดมิออสใหม่ใบ สุดยอดนะ ได้แค่ตัวที่ไม่เล่นอาบิเกลมี deck แต่ว่ามันเป็น deck ของสาย ฌาปนกิจทมิฬก็เลยไม่รู้ว่าคือมันน่าจะเล่นได้แหละ แต่ว่า มีใบเดียวอะจะไปเล่นยังไงอะถือว่า เพราะว่าในนี้มันก็ไม่มีรีอาบิเกลอ้อนี่ไงมีรีอาบิเกลให้ ก็เล่นได้แต่ขี้เกียจจัด deck ละ deck หลักตอนนี้ของผมก็กาก้าแหละแต่กาก้ายีบูทวิลนะ <laughs> ยีบูทเอ็กอะไร ไม่เล่นนะ มันขี้โกงเกินนะ จีบูทเอ็กมันขี้โกงเกินผมไม่เล่นอะนะ ก็เอาเป็นว่า คลิปก็ขอให้จบแต่เพียงเท่านี้น่าจะดีกว่านะฮะ ก็ขอให้ทุกคนมีความสุขกับ ปิดเทอมอัน สั้นนี้ ก็อย่างนั้นแหละแล้วก็อย่าลืม กดไลค์ให้ด้วย เพราะถ้าไม่กด ก็ไม่เป็นไรฮะขอบคุณครับ